สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาสอนทำเทียนหอมในรูปแบบของครัวซองนะคะวิปปิ้งครีมสตรอเบอรี่ค่ะทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบที่เราใช้ทำเทียนหอมในวันนี้จะมีพาราฟีนนะคะ แล้วก็ไขถั่วเหลืองค่ะ แม่พิมพ์ครัวซอง แม่พิมพ์สตรอเบอรี่ แม่พิมพ์ราสเบอรี่ แล้วก็ไส้เทียนค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเริ่มตั้งเตาได้เลยค่ะ ใช้ไฟระดับกลางนะคะ ระดับที่สาม จากนั้นให้เพื่อนๆนำไขถั่วเหลืองใส่ลงไปในหม้อต้มได้เลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆใส่ไขถั่วเหลืองเสร็จแล้วนะคะ ก็นำพาราฟีนที่เราเตรียมไว้มาใส่ในหม้อต้มได้เลยค่ะ ปริมาณและอัตราส่วนของการใส่พาราฟินและไขถั่วเหลืองนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งกฎเกณฑ์ง่ายๆเป็นของตัวเองเลยค่ะ เมย์จะใช้อัตราเป็นหนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใส่พาราฟินหนึ่งร้อยกรัม เราก็ใส่ตัวไขถั่วเหลืองอีกหนึ่งร้อยกรัมค่ะ หลังจากที่แว็กละลายเสร็จแล้วให้เรานำแก้วนะคะ มาวางไว้แล้วก็เทไขของแว็กซ์เราลงไปนะคะเพื่อนๆ เทอย่างละครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นเรานำแว็กไปวางไว้รอจนกว่าเขาจะเย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่น้ำหอมนะคะ วันนี้เมย์จะใช้เป็นกลิ่น Affogato Coffee แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะเพื่อนๆ พอเราพักแว็กเสร็จแล้วก็นำน้ำหอมมาใส่ประมาณ สิบถึงสิบห้า หยดนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวแว็กนะคะ มันเริ่มแข็งตัวให้เพื่อนๆนำเทียนที่เราละลายไว้นะคะ มาเทใส่ผสม เมย์จะเริ่มผสมสีแล้วนะคะ step ต่อไป เมย์จะใช้เป็นสี garnet ค่ะ หยดลงไปประมาณ สี่ถึงห้า หยดก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆผสมให้เข้ากันดีนะคะ ตะล่อมตรงขอบลงด้วยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเมย์ก็จะใส่เป็นสีกาแฟนะคะ เพื่อความไม่เกรียมของครัวซองของเราให้ออกมาเป็นสีน้ำตาล dark หน่อยนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆผสมให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปเมย์จะใช้เป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ พอเราเติมสีเหลืองเข้าไปนะคะ สีเหลืองจะทำให้ตัวครัวซองของเราดูชัดขึ้นค่ะเพื่อนๆ จากนั้นให้เพื่อนๆค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะคะ เติมสีเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้สีตามครัวซองที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเติมน้ำเทียนนะคะ แล้วก็ละลายตรงขอบแก้วให้เรียบร้อยค่ะ เก็บงาน เก็บงานหน่อย คนให้เข้ากันดีค่ะ คนช้าๆนะคะ แม่พิมพ์ครัวซองมาแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ ให้เราวอร์มด้วยการใช้ปืนยิงลมร้อนนะคะ แล้วก็นำน้ำเทียนที่เราผสมสีไว้มาเทใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ เทเสร็จก็รอแห้งนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผสมตัวสตรอเบอรี่นะคะ ใช้สีแดงเลยค่ะ แล้วก็ผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเป็นสีแดงเข้มสดค่ะ วอร์มตัวแม่พิมพ์เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็หยอดตัวน้ำตาเทียนลงไปในแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆจนถึงราสเบอร์รี่เลยนะคะ เมย์ก็ขอมอบเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้ วิธีการผสมเทียนนะคะ สีเทียนให้ออกมาสวยตามแบบฉบับที่เราต้องการนะคะ ให้เพื่อนๆผสมตอนที่เขากำลังจะแห้งนะคะ เป็นสีขาวแบบเนื้อข้นๆแล้วอะค่ะ รับรองสีเทียนออกมาสวยเป๊ะเวอร์ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมย์ก็จะค่อยๆแกะน้องสตรอเบอรี่ออกมาจากตัวแม่พิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะไล่แกะไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงแบบราสเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ จังหวะที่เรากำลังรอตัวครัวซองให้เขาแห้ง ให้เพื่อนๆนำไม้หรือเหล็กนะคะ จิ้มลงไปตรงกลาง เพราะว่าเราจะได้เจาะรูง่ายขึ้นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเราแกะออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้องครัวซองสีสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ตามที่เมย์แจกทริคไว้เบื้องต้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหาเหล็กหรือว่าของแหลมๆนะคะ มาเป่าให้ร้อนแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไปในตัวเทียนเพื่อที่เราจะให้อีกด้านหนึ่งเขาทะลุ เราจะร้อยไส้เทียนนะคะ การร้อยไส้เทียนก็ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆแค่มัดนะคะ เป็นปม สองปมก็ได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่ารูมันใหญ่นะคะ แล้วก็ดึงกดสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ดูนะคะว่าเขาลอยได้แบบนี้ไหม และแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องตีวิปครีมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเติมสีขาวไว้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ หยดลงไปประมาณ สี่ถึงห้า หก หยดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเริ่มตีวิปครีมเข้าไปเรื่อยๆ เติมน้ำตาเทียนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนนี้เมย์จะละลายเทียน อัตราส่วนไขถั่วเหลือง หกสิบ พาราฟิน สี่สิบ ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆคนและกวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเราจะได้วิปครีมจากไขถั่วเหลืองแล้วก็พาราฟินแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆนำตัวน้ำมันหอมระเหยนะคะ มาหยดใส่ประมาณ สิบถึงสิบห้า หยดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ให้เราคนจนกว่าเนื้อเทียนจะขึ้นเป็นวิปฟูนะคะ มันจะเป็นตัววิปฟูแบบที่เหนียวๆข้นๆ แต่ว่าเขาจะไม่ออกเหลวเลยค่ะ เวลาบีบออกมาจะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ พอเพื่อนๆเตรียมเสร็จนะคะ ให้เพื่อนๆนำถุงบีบวิปมาคลี่ออกนะคะ แล้วเราก็จะใส่เป็นตัววิปเข้าไปในถุง หลังจากเราเติมวิปครีมในถุงเสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำกรรไกรนะคะ มาตัดตรงปลายแบบนี้เลยค่ะ นี้นะคะเมย์จะทำครัวซองเป็นสองอันนะคะ แบบไม่มีสตรอเบอรี่กับแบบมีสตรอเบอรี่เมย์ก็เลยต้องเตรียมเป็นตัววิปครีมอีกรอบหนึ่งค่ะ ใส่เข้าไปในถุงเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากค่ะทำเหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำมาเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราบีบวิปเสร็จนะคะ เราก็ใส่ตัวสตรอเบอรี่กับราสเบอร์รี่ top ข้างบนได้เลยค่ะ และแล้วนะคะ เทียนหอมครัวซองสตรอเบอรี่วิปครีมเราก็เสร็จแล้ว
เนื่องจากวิปครีมนะคะ เทียนหอมที่เราทำไว้มันเหลือ เมย์ก็เลยจะนำมาใส่แก้วแบบนี้ สวยน่ารักจื้อมือจิมีจิใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
เทียนหอมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนไหนยังไม่ทันได้กดไลค์ เมย์ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย